อันที่สองนะคะเดี๋ยวจะดูว่าความปลอมของดอกไม้ที่เขาสร้างขึ้นมานะมันสวยแค่ไหนนะคะ ดูต้นนี้นะคะนี่ <laughs> เปิดแม่ละต้นเดียวกันนะคะนี่ก็มุมโน้นมุมนู้น สวยนะคะนี่มุมนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็สวยนะคะแล้วก็มีดอกไม้ นี่ชนิดแรกเลยนะคะ อันนี้นะสวยไหมทุกคน นี่ค่ะอันแรกเลยอันนี้ก็ของปลอมนะคะ เหมือนของจริงไหมทุกคน คนที่ทำก็คือสุดยอดเลยนะคะสวย ชอบเต็มๆนะคะ มาดูชนิดที่สองนะคะทุกคน นี่ต้นนี้ สวยไหมคะต้นนี้ก็สวยเนาะ เหมือนของจริงเลยไหม นี่จะมีดอกไม้ ก็คือ เดี๋ยวดูภาพมุมไกลๆสวยไหมคะ ที่จริงมันต้นใหญ่มากเลยนะ จ้าสวยนะทุกคนนู่น เหมือนของจริงนะคะสวยในการ แทนดินเนาะว่าเรารดน้ำไม่ได้นะคะ สวยไหมต้นมีอยู่สองต้นมุมนี้ กับมุมนู้น คนที่ทำก็คือสุดยอดเลยนะคะสวย ชอบเต็มๆนะคะ มาดูชนิดที่สองนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ คลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชม การแบบว่ายังไงล่ะการประดิษฐ์ของเขา มันคือดอกปลอมนะทุกคนแต่มันสวยมาก เอาไปเอามาจะสวยกว่าดอกจริงด้วยซ้ำแต่ดูใบซี่นะคะ ฝีมือเนาะคนที่ทำก็คือสุดยอดเลยนะคะสวย ชอบเต็มๆนะคะ มาดูชนิดที่สองนะคะทุกคนหัวในการ แทนดินเนาะว่าเรารดน้ำไม่ได้นะคะ สวยไหมต้นมีอยู่สองต้นมุมนี้ กับมุมนู้น ต้นเดียวกันนะคะนี่ก็มุมโน้นมุมนู้น สวยนะคะนี่มุมนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็สวยนะคะแล้วก็มีดอกไม้มันของจริงไหมดูสิความสวยงามของเขาไม่รู้ ต้นจริงเขาชื่อต้นอะไรเนาะ แต่ของปลอมเขาก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะมันของจริงไหมดูสิความสวยงามของเขาไม่รู้ ต้นจริงเขาชื่อต้นอะไรเนาะ แต่ของปลอมเขาก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะนี่ สวยมากเลยนี่ก็เหมือนของจริงมาก เขาเป็นพุ่มแบบนี้นะ พุ่มสูงนะคะข้างล่างก็จะเป็นใช้กรวดนะคะใช้ว่าเขาไม่มีชีวิตเนาะ เขาไม่มีชีวิตนะคะต่างตรงเขาไม่มีชีวิต ดอกหญ้า เขาเรียกดอกหญ้าในปูเห็นไหม สวยมากเลยเนาะที่จริงมันคือของปลอมนะ มันสวยมากทุกคน ยาวไกลไปถึงนู่นเลย ต้นเดียวกันนะคะนี่ก็เหมือนกัน สวยนะคะนี่มุมนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็สวยนะคะแล้วก็มีดอกไม้ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ คลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมอันที่สองนะคะเดี๋ยวจะดูว่า ความปลอมของดอกไม้ที่เขาสร้างขึ้นมานะมันสวยแค่ไหนนะคะดูต้นนี้นะคะนี่ เปิดแม่ละยาวสวยนะทุกคนนู่น เหมือนของจริงนะคะสวยดูใบสีนะคะ ฝีมือเนาะคนที่มันของจริงไหมดูสิความสวยงามของเขาไม่รู้ ต้นจริงเขาชื่อต้นอะไรเนาะ แต่ของปลอมเขาก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะสวยไหม สวยมากเลยเนาะที่จริงมันคือของปลอมนะ มันสวยมากทุกคน ยาวไกลไปถึงนู่นเลย นี่ค่ะดูชัดๆเลย เห็นไหม สวยไหมคะสวยไหม ดูสิดูการประดิษฐ์ คลิปนี้นะคะกุ้งจะพามาดูดอกไม้ปลอมมาทุกคน ไม่รู้จะพาดูอะไรนะคะมาดูดอกไม้ปลอมที่ คาเฟ่ตรงนี้นะคะว่าเขาทำดอกไม้ปลอมอ่ะได้เหมือนจริงแค่ไหนได้สวยเหมือนของจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะมาดูแต่ละอย่างนะคะทุกคนมาดูด้วยกันนะคะ ชนิดแรกเลยนะคะ อันนี้นะสวยไหมทุกคน นี่ค่ะอันแรกเลยอันนี้ก็ของปลอมนะคะ เหมือนของจริงไหมทุกคน คนที่ทำนี่คือสุดยอดเลยนะคะสวย นี่ ชอบเต็มๆนะคะ มาดูชนิดที่สองนะคะทุกคนว่าเขาทำดอกไม้ปลอมอ่ะได้เหมือนจริงแค่ไหนได้สวยเหมือนของจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะมาดูแต่ละอย่างนะคะทุกคนมาดูด้วยกันนะคะ ฉันนะคะเดี๋ยวลุงจะนำสิ่งแปลกๆสวยๆมาให้ดูอีกนะคะบ๊ายบาย ว่าเขาไม่มีชีวิตเนาะ เขาไม่มีชีวิตนะคะต่างตรงเขาไม่มีชีวิต ดอกหญ้า เขาเรียกดอกหญ้าในป่าปูไหม สวยมากเลยเนาะที่จริงมันคือของปลอมนะ มันสวยมากทุกคน ยาวไกลไปถึงนู่นเลย นี่ต้นนี้ สวยไหมคะต้นนี้ก็สวยเนาะ เหมือนของจริงเลยไหมนี่ นี่ คนที่ทำนี่คือสุดยอดเลยนะคะสวย นี่ ชอบเต็มๆนะคะ มาดูชนิดที่สองนะคะทุกคนมันของจริงไหมดูสิความสวยงามของเขาไม่รู้ ต้นจริงเขาชื่อต้นอะไรเนาะ แต่ของปลอมเขาก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะดูใบสีนะคะ ฝีมือเนาะคนที่เขาทำดอกไม้ปลอมอ่ะได้เหมือนจริงแค่ไหนได้สวยเหมือนของจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะมาดูแต่ละอย่างนะคะทุกคนมาดูด้วยกันนะคะ นะคะสวยเนาะ เหมือนค่ะยาวไปนี่เลย นะคะสวยเนาะ เหมือนค่ะยาวไปนี่เลย นะคะสวยเนาะ เหมือนค่ะยาวไปนี่เลย นี่ค่ะดูชัดๆเลย เห็นไหม สวยไหมคะสวยไหม ดูสิดูการประดิษฐ์ นี่ชนิดแรกเลยนะคะ อันนี้นะสวยไหมทุกคน นี่ค่ะอันแรกเลยอันนี้ก็ของปลอมนะคะ เหมือนของจริงไหมทุกคนต้นเดียวกันนะคะนี่ก็เหมือน สวยนะคะนี่มุมนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็สวยนะคะแล้วก็มีดอกไม้ การแบบว่ายังไงล่ะการประดิษฐ์ของเขา มันคือดอกปลอมนะทุกคนแต่มันสวยมาก เอาไปเอามาจะสวยกว่าดอกจริงด้วยซ้ำแต่นะ พุ่มสูงนะคะข้างล่างก็จะเป็นใช้กรวดนะคะใช้ การแบบว่ายังไงล่ะการประดิษฐ์ของเขา มันคือดอกปลอมนะทุกคนแต่มันสวยมาก เอาไปเอามาจะสวยกว่าดอกจริงด้วยซ้ำแต่นี่ชนิดแรกเลยนะคะ อันนี้นะสวยไหมทุกคน นี่ค่ะอันแรกเลยอันนี้ก็ของปลอมนะคะ เหมือนของจริงไหมทุกคนค่ะดูชัดๆเลย เห็นไหม สวยไหมคะสวยไหม ดูสิดูการประดิษฐ์ นี่ต้นนี้ สวยไหมคะต้นนี้ก็สวยเนาะ เหมือนของจริงเลยไหมนี่ คนที่ทำก็คือสุดยอดเลยนะคะสวย ชอบเต็มๆนะคะ มาดูชนิดที่สองนะคะทุกคน การแบบว่ายังไงล่ะการประดิษฐ์ของเขา มันคือดอกปลอมนะทุกคนแต่มันสวยมาก เอาไปเอามาจะสวยกว่าดอกจริงด้วยซ้ำแต่อันที่สองนะคะเดี๋ยวไปดูว่า ความปลอมของดอกไม้ที่เขาสร้างขึ้นมานะมันสวยแค่ไหนนะคะดูต้นนี้นะคะนี่ <laughs> เปิดแม่ละ การแบบว่ายังไงล่ะการประดิษฐ์ของเขา มันคือดอกปลอมนะทุกคนแต่มันสวยมาก เอาไปเอามาจะสวยกว่าดอกจริงด้วยซ้ำแต่ว่าเขาทำดอกไม้ปลอมอ่ะได้เหมือนจริงแค่ไหนได้สวยเหมือนของจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะมาดูแต่ละอย่างนะคะทุกคนมาดูด้วยกันนะคะ ค่ะดูชัดๆเลย เห็นไหม สวยไหมคะสวยไหม ดูสิดูการประดิษฐ์ นะคะเดี๋ยวลุงจะนำสิ่งแปลกๆสวยๆมาให้ดูอีกนะคะบ๊ายบาย นี่ สวยมากเลยนี่ก็เหมือนของจริงมาก เขาเป็นพุ่มแบบนี้ว่าเขาทำดอกไม้ปลอมอ่ะได้เหมือนจริงแค่ไหนได้สวยเหมือนของจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะมาดูแต่ละอย่างนะคะทุกคนมาดูด้วยกันนะคะ นะคะสวยเนาะ หน่วยค่ะยาวไปนู่นเลยเห็นไหม สวยมากเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ คลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชม คลิปนี้นะคะคงจะพามาดูดอกไม้ปลอมมาทุกคน ไม่รู้จะพาดูอะไรนะคะมาดูดอกไม้ปลอมที่ คาเฟ่ตรงนี้นะคะว่าเขาทำดอกไม้ปลอมอ่ะได้เหมือนจริงแค่ไหนได้สวยเหมือนของจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะมาดูแต่ละอย่าง